สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้ ช่องเก๋ไอศครีมกะทิสดนะครับ ก็จะมานำเสนอ สำหรับคน ที่มีพื้นที่น้อยๆนะครับสำหรับจะปลูกแปลงผักนะครับทำแปลงผักแบบ ประหยัดเนื้อที่นะครับ ก็จะมีคำแนะนำให้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะไปทีละขั้นตอนนะครับ ขั้นตอนนี้ก็จะเป็นของการปลูกนะครับ ปลูกเสร็จปุ๊บเนี่ยกับพื้นที่สี่เหลี่ยมนิดเดียวนะครับ ที่เราเตรียมไว้นะครับ กับพื้นที่สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่มีพื้นที่ ไม่เยอะมากนะครับ ก็จะมีวิธีการหลายวิธีการนะครับ มันก็จะมีทั้งใส่กระถางแบบนี้นะครับ เพื่อที่จะเอาบำรุงเอาไว้กินในครอบครัวนะครับ อันนี้คือต้นกระเจี๊ยบนะครับเพื่อนๆนะครับนี่อันนี้เราปลูกมาได้ประมาณ2 เดือนละ นะครับนะเราจะมีลูกกินเก็บกินได้ทุกวันนะครับ ที่ปลูกประมาณกี่ต้นเนี่ย1 2 3ประมาณเฉลี่ยประมาณ10 ต้นนะครับ เราก็จะมีกระเจี๊ยบไปกินนะครับ อันนี้ก็กำลังจะตัดพอดีนะครับ ก็เลย นึกได้ว่าจะถ่ายไว้ให้เพื่อนๆได้ดูนะครับเผื่อที่ เพื่อนๆคนไหนสนใจที่จะ มีสวนผักแปลงเล็กๆเอาไว้ปลูกผักกินนะครับ โดยที่เราไม่ต้องไปพึ่งตลาดนะครับ ที่ปลูกมีกระเจี๊ยบนะครับ แล้วก็มีข่า นะครับแล้วก็มีต้นมะม่วงนะครับ แล้วก็ตะไคร้นะครับ แล้วก็มีกระชาย นะครับ สิ่งที่ปลูกก็มีถั่วพูนะครับ ถั่วพูของเราก็จะตอนนี้ก็ได้เริ่มกินแล้วก็มีมะละกอนะครับมะละกอของเราก็ยัง โตไม่เต็มที่เท่าไหร่นะครับ เห็นไหมครับเพื่อนๆเราจะมีกระเจี๊ยบนะครับ เนี่ยเราจะมีกระเจี๊ยบมีถั่วพูนะครับ อันนี้เราก็มีถั่วพูเนี่ย ขณะนี้ก็ เป็นผักปลอดสารพิษนะครับเพื่อนๆเนี่ยอย่างนี้เราก็เก็บได้เลย วันหนึ่งเฉลี่ยต่อวันนะครับเราจะได้กินอยู่ประมาณ ถั่วพูก็ประมาณ10 ลูก ถึง15 ลูกนะครับ ต่อวัน นะครับ วันไหนเรากินไม่ทันเราก็เด็ดใส่ถุงนะครับแล้วแช่เย็นไว้ นะครับ อันนี้อาจจะแบบมันแก่ๆแล้วแต่ว่ามันเล็กไปก็ไม่เป็นไร อาจจะปุ๋ยไม่เพียงพอนะครับ ตอนนี้เราใช้ปุ๋ยเป็นปุ๋ยจุลินทรีย์นะครับ สังเคราะห์แสง ช่วยในเรื่องการกระตุ้นออกดอก ออกผลนะครับ นี่นะครับเพื่อนๆเราก็จะเห็นแบบนี้ อันนี้เราปล่อยให้มันแก่นะครับ เพื่อที่จะเอาเมล็ด ไปเพาะพันธุ์ปลูกต่อไปนะครับ มันจะใหญ่หน่อยเทียบกับฝ่ามือนะครับ เทียบกับฝ่ามือก็ใหญ่ เพราะว่านี่มันแก่แล้ว อันนี้ก็เหมือนกัน นะครับ อันนี้แก่แล้วนะครับ ดูตรงฝ่ามือนะครับเนี่ยใหญ่มากนะครับ อันนี้ อันไหนที่มันยังเล็กอยู่นะครับ เราก็จะ ยังไม่เด็ดนะครับ แต่ดูแล้วอันนี้มันสามารถเด็ดได้ละ มันเริ่มเนี่ยอย่างเงี้ยมันยังไม่ต้องเด็ดนะมันยังอ่อน แบบนี้อ่อนอยู่นะครับ เรายังไม่ต้องเด็ดนะ เดี๋ยวจะแนะนำเพื่อนๆนะครับ วิธีการทำแปลงผักแบบ ประหยัดเนื้อที่ นะ ก่อนอื่นเลยนะครับ สำหรับที่เราจะทำแปลงผักแบบประหยัดเนื้อที่แบบนี้นะครับอย่างแรกเลยนะครับเราต้องคำนึงถึงตัวเราเองก่อนว่า เราชอบกิน หรือชอบ รับประทานอาหารแบบไหนนะครับอย่างผมเนี่ย หนึ่งเราต้องมีกะเพรานะครับมีกะเพรา นะครับเผาก็ปลูกใส่กระถางแล้วก็กล่องโฟมนะครับแล้วอันนี้เป็นคลอโรฟิลนะครับ อันนี้ก็เป็น ว่านหางจระเข้นะครับแล้วก็ถั่ว ขวด จุลินทรีย์นะครับอันนี้คือ มะเขือเทศนะครับต้นมะเขือเทศนะ มาฝั่งนี้นะครับฝั่งนี้ผมก็จะเป็นกระถางเพาะ ไว้เพาะนะครับอันนี้เป็นผักบุ้งนะครับ ผักบุ้งรวมมิตรกับพวกผักชีนะครับอันนี้ผักกาด นะครับผักกาดเขียวนะครับอันนี้แยกกระถางมาแล้วนะครับ อันนี้ผมกำลังเพาะหอมผักชีนะครับตอนนี้กิโลมันแพงมากนะครับเราก็สามารถเพาะไว้ นะครับ เมล็ดฟางอะไรต่างๆเนี่ยเราก็ เอาใน ระหว่างพื้นที่นี้นะครับ อันนี้จุลินทรีย์นะครับจุลินทรีย์มันมีข้อดีข้อเสียนะครับในการ ใช้กับพืชบางต้นไม่ชอบนะครับอันนี้เดี๋ยวจะมาอธิบายให้เพื่อนๆฟังนะครับ อันนี้ก็จะเป็น ต้นมะเขือนะครับมันมีต้นพริก นะครับที่เราต้องกินเป็นประจำนะครับแต่ตอนนี้กำลังเพาะปลูกนะครับโดนแดดเข้าไปมันก็จะเหี่ยวนิดนึง นะครับอันนี้ก็กะเพราหัวละพานะครับ นะ อันนี้จะเป็นต้นมะกรูดนะครับเป็นซื้อกิ่งตอนมา กำลังออกดอกนะครับออกดอก ใบอ่อนนะครับ นี่นะครับ อันนี้ก็ต้นพริกกับมะเขือนะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็น ผักชีใบเลื่อยนะครับนี่ต้นหอม อันนี้หอมกำลังงามนะครับหอมนี่ผมเพาะจาก ลูกมาเลยนะครับเขาเรียกอะไรเขาเรียก หัวมาเลยนะครับเพาะจากหัวเลย อันนี้เขาเรียกต้นทับเสือนะครับ กรอบอร่อยนะครับอันนี้มะละกอ นี่มะละกอน่าจะเป็นของอะไร นวลแขกนะครับสองต้นนี้ นะ แล้วก็จะมีของ ฮอลแลนด์ด้วยฮอลแลนด์มีอยู่ฝั่งนู้นนะครับฝั่งนู้น นะเดี๋ยวเราจะไปดูกันนะครับ นี่คือวิธีการปลูกผักแบบประหยัดพื้นที่นะครับ นี่ของเราจะมีตรงนี้อีกนะครับ อันนี้พริกนะครับนี่พริกมะเขือ เรา เริ่มมีลูกละนะครับเริ่มมีลูกละ นะครับอันนี้น่าจะเป็นฮอลแลนด์ นะบางพริกบางต้นมันเหี่ยวนะมันเหมือนจะตายอันนี้ก็จะเป็น ใบ กระท่อมนะครับสองต้น แล้วก็มีมะนาวนะครับแล้วก็ตะไคร้ นะครับนี่เริ่มออกดอกละ นะครับเริ่มออกดอก นะครับ ก็เตรียมกระถางไว้ปลูกไว้หลายชนิดนะครับแล้วก็จะมีของ ชะอมนะครับ หลายต้นอยู่แต่หนึ่งถังหนึ่งกระถางพอได้กินนะครับตอนเช้า พอออกดอกมาปุ๊บช่วงนี้เรายังไม่ตัดนะครับรอให้มัน มีพุ่มใหญ่กว่านี้หน่อยเราถึงจะเริ่มตัดเอาไปเก็บเกี่ยวนะ อันนี้เป็นฝรั่งนะครับฝรั่ง พันธุ์อะไรนะ ผมไม่แน่ใจเดี๋ยวผมลืมแล้ว พันธุ์เตี้ยพันธุ์ตอนนะครับ ถ้าปลูกใส่กระถางแนะนำเพื่อนๆนะครับเอาเป็น กิ่งตอน พันธุ์เตี้ยๆนะครับมาฮอลแลนด์มะละกอฮอลแลนด์ก็พันธุ์เตี้ยนะครับไม่สูงมากเราก็จะได้ เก็บเกี่ยวในอีกประมาณเดือนสองเดือน นะครับอันนี้ก็เป็นฝรั่ง เดี๋ยวผมไปดูชื่อก่อนผมลืมชื่อมันนะครับสำหรับฝรั่งนะครับ แล้วก็จะมีมะนาวนะครับนี่มันคือมะนาว ของเราเนี่ย เริ่มออกดอกเยอะนะครับมะนาว ออกดอกเริ่มเยอะละนะครับ นี่มะนาวของเรา มีต้นกระเจี๊ยบแทรกมาด้วยเดี๋ยวย้ายไปปลูกที่อื่นนะครับ อันนี้ลงกระถางไว้นะครับเพื่อนๆเพื่อที่จะ รออีกประมาณ 3-4 เดือนนะครับเราก็จะกิน ผลผลิตกัน นี่ฝรั่งเรา นะครับฝรั่งเราเริ่ม เป็นลูกแล้วนะครับเนี่ยเป็นลูกแล้ว อีกประมาณ เดือน2 เดือนน่าจะได้กินผลผลิตนะครับ อันนี้เพื่อนๆคนไหนนะครับ ที่มีพื้นที่น้อยก็ ลองดูนะครับ ถ้าใครสนใจ ยังไงก็ลองดูติดตามดูใน Facebook นะครับผมก็พยายาม อยู่ใน YouTube นะครับ แต่ตอนนี้ก็กำลังจะเก็บเกี่ยวนะครับผลผลิตของกระเจี๊ยบนะครับเนี่ย ผมจะเก็บให้ดูนะครับมันเริ่มใหญ่มาก เห็นไหมครับเห็นไหม ผมจับมือเดียวอะ แบบนั้นนะ นี่นะครับปุ๊บ นี่ ใหญ่มากนะครับ เพื่อนๆต้มกินอร่อยกินดิบก็ได้นะครับเดี๋ยวผมจะกินโชว์นะ กินดิบก็ได้ เดี๋ยววันหน้าผมกินโชว์แล้วกัน นะ วันนี้เราก็ได้ผลผลิตค่อนข้าง ที่จะพอกินนะครับสำหรับ ใครมีเขตพื้นที่ น้อยนะครับพื้นที่น้อย หรือพื้นที่ที่แบบ ไม่เพียงพอกับการปลูกผักนะครับ ก็แนะนำเพื่อนๆทุกคนนะครับ ถ้าอยากมีผักไว้กินก็ปลูกใส่กระถางนะครับ ช่วงหน้าฝนเราก็จะมีพวก ที่รองน้ำไว้ เพื่อประหยัดน้ำในการ นะครับ ในการรดน้ำช่วงเย็นช่วงเช้านะครับ อีกไม่นานเราจะได้กินผลผลิตเยอะแล้ว ตอนนี้กะเพรานะครับแทบไม่ได้ซื้อเลย นะครับกะเพราแทบไม่ได้ซื้อเลย เพราะเรา มีผลผลิตที่สวยงามมากนะครับ แล้วคลิปต่อไปเดี๋ยวจะแนะนำเกี่ยวกับ จุลินทรีย์ที่สวนควรฉีดผักแบบชนิดไหนนะครับ นู่นเพื่อนๆเห็นไหมครับ ถั่วพูนะครับถั่วพูนี่วันหนึ่งได้กินทุกวันนะครับ วันละประมาณ10ลูก นะเขาเรียกเป็นลูกป่ะ <laughs> นะครับ อันนี้ข่าของเรานะตะไคร้ก็มีสิ่งที่จำเป็นในครัวเรือนนะครับพริก1พริก2ข่าตะไคร้ ใบมะกรูดแล้วก็เผานะครับโหระพา นะครับ ส่วนอื่นเราก็คอยปลูกอยากกินอะไรปลูกอย่างนั้นนะครับสำหรับคนพื้นที่น้อยนะครับสำหรับคนพื้นที่ไม่เพียงจำกัดนะครับ ไม่เพียงพอพื้นที่จำกัด เราก็จะปลูกประมาณนี้นะครับ แล้วแต่เพื่อนๆนะครับ ชอบกินผักอะไรก็ปลูกไปนะครับ อันนี้แนะนำนะครับ วิธีการปลูก แบบประหยัดพื้นที่นะครับ แล้วครั้งหน้าเราจะมาดูว่า ปุ๋ยแบบไหนที่ใส่กับผักแล้วมันดีนะครับ แล้วก็ จุลินทรีย์อะไรเหมาะกับผักอะไรนะครับจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง ไม่ได้รดผักอะไรก็สวยนะครับ มันมีขีดจำกัดของมันอยู่นะครับเพราะผมเคยเดี๋ยวคลิปหน้าต่อไปเดี๋ยวเราจะอธิบายให้ฟังนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ